สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองเด้อจ้า วันนี้สมจะพาทุกท่านไปดูสต็อกรถของสาขาพิมายกันนะคะ ซึ่งเมื่อคืนมีรถมาลงเยอะมากแล้วต้องบอกเลยว่า เป็นเกรด Z 4ประตูยกสูง สีขาวมุกกับสีเทาเรมโบทั้งลำนะคะ พี่น้อง แต่ว่าก่อนนาที่เกรด Z จะมาลงอ่ะ คืนวันอาทิตย์น่ะรถก็มาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวสมน่ะจะพาทุกท่านไปชมดีกว่าว่าตอนนี้รถสาขาพิมายมีรุ่นไหนให้ทุกท่านดูบ้างนะคะ เป็นไงแปลกตาไหมทุกคนนี่ได้เสื้อพนักงานแบบใหม่แล้วนะ สวยมาก เดี๋ยววันนี้สมพาไปดูเนาะไปกันเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ หลายๆ คนก็อาจจะแบบกังวลว่าแบบรอรถนานจะทันช่วงสงกรานต์ไหม แต่สมบอกได้เลยเนาะค่ะว่า วันนี้รถมาลงอีกแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานก็ลงเหมือนกันแล้วก็ลงเยอะมากนะคะ วันนี้รถก็มาลงอีกนะคะสำหรับตัวที่มาลงนะคะ จะเป็นตัว Z ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง 6 คันเลยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ส้มอ่ะ โอ้โหแบบ รถคือ ตัว Z คือ มาพร้อมกันหมดนะคะสำหรับลูกค้าที่รอตัว Z เนาะก็จะเป็นสีขาวมุกตัวนี้ก็ Z คันนี้ก็เกรด Z สีขาวมุก ซึ่งเป็นรุ่นที่รอนานที่สุด2สี top นะคะ ที่รอนานที่สุดนะ top ก็คือรอนานสุดนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็เป็นสีเทาแลมโบนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเทาแลมโบเหมือนกัน แล้วก็สีขาวนะคะ ซึ่งสีขาวมาทั้งหมด4คัน สีเทาแลมโบมาทั้งหมด2คันนะคะ เป็นตัว Z หมดเลยนะคะ ทุกๆคน2สีนี้ คิวแบบสูสีกันมากนะคะ คือคิวเยอะมากๆ แล้วก็รอรถนานมากๆนะคะสำหรับลูกค้าส้มที่จองตั้งแต่เดือนมกราคมก็คือได้รถแล้วนะคะ ทันใช้งานก่อนสงกรานต์ด้วยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยวส้มพาชมสต็อกรถของทางอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายกันดีกว่าเนาะ นี่นะคะคันแรกอันนี้คือรถมาลงเมื่อวานนะคะ คันแรกนะคะก็จะเป็น แคปเกรด S นะคะ สีขาวนี่เลยนะคะ คันต่อไปนะคะเป็นรถเกรด LDA นะคะ4ประตูยกสูงสีส้มจี๊ดค่ะ คันที่3นะคะก็จะเป็นเกรด Z นะคะ4ประตูสีบอลเงินนะคะคันที่4นะคะเป็นเกรด LDA สีเทาแรมโบแคปไฮเลนเดอร์นะคะ2ประตูเนาะ คันที่4นะคะก็จะเป็น โอ้คันที่ 5 <laughs> คันที่ 5 เป็น ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตอนเดียวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะสปาร์ค คันที่ 6 นะคะเป็น LDA นะคะสเปคแคป LDA 2 ประตูสีขาวค่ะ คันที่ 7 นะจ๊ะ ทุกท่านจ๋าจะเป็น Highlander Cab นะคะ 2 ประตูยกสูงสีดำจ้า คันที่ 8 นะคะ ทุกท่านคะจะเป็น Highlander Z สีเทาแลมโบนะคะ 4 ประตูค่ะ คันที่ 9 นะคะ ทุกท่านคะจะเป็น Highlander เกรด Z สีขาวมุกนะคะ คันนี้เป็นรถของเพื่อนส้มเองนะคะ รถเต้ามุกมาแล้วนะคะ คันที่ 10 นะคะ ทุกท่านคะจะเป็น X Series 2 ประตู Highlander นะคะ อันนี้เป็นคันที่ 11 นะคะ เป็นแคป สีเทาแรมโบนะคะ Highlander นะคะ ทุกท่านค่ะ คันที่ เป็น Signature นี่ <laughs> อันนี้คือคันที่ 12 นะ เป็นรถของคุณออยนะคะ เป็น ตัว Z สีเทาแรมโบ รอมาแล้ว 5 เดือนนะคะ คันนี้รอ 5 เดือนนะทุกๆคน หล่อมากๆ เดี๋ยวไปจัดทรงแล้วแบบเดี๋ยวส้มรีวิวให้ดูนะคะ คันนี้เป็นคันที่ 13 13 เป็น Highlander LDA สีขาวนะคะ คันที่ 14 นะคะ เป็น Highlander เกรด Z สีเทาแรมโบนะจ๊ะ ทุกท่านจ๋า และคันที่ 15 เป็น Highlander เกรด Z รวมไปถึงคันที่ 16 17 และ 18 ทางนู้นนะคะ ก็บอกได้เลยว่า 4 ประตูเกรด Z Highlander รอบนี้มาเยอะมากๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นคอกซิ่งนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะดูรถคอกนะคะ แนะนำเลยค่ะ รีบมาดูเลยนะคะ เพราะว่าเราเตรียมจะส่งมอบแล้วนะคะ คันนี้จัดเต็มสเต็ปบรรทุก 5 ตันนะคะ นี่หล่อมากนะคะ จัดทรงเรียบร้อยแล้วรอส่งมอบนะคะ โอเคจ้ะทุกท่านจ๋า นี่นะคะ ก็พาชมแล้วตอนนี้ รถให้ดูเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็คือ ล่อยหล่อแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าปล่อยออกหมดนะจ๊ะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะได้เลิกคือวันพรุ่งนี้วันที่ 6 นะคะ รวมไปถึงวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 12 นะคะ แล้วก็ไปอีกทีนึงคือ 18 ซึ่งหลังสงกรานต์นะคะ ก็ รถมันจะไม่มีให้ดูแล้วใครที่อยากดูนะคะแนะนำให้มาดูตอนช่วงนี้นะคะรถกำลังเยอะเนาะอันนี้ก็ลูกค้ามาตรวจเช็คระยะนะคะรอนะคะ ช่วงสงกรานต์อาจจะมีการเดินทางนะคะทางเรานะคะหยุดวันที่ 13 ถึง 17 เลยนะคะทุกท่านค่ะหยุด 5 วันนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะมาเช็คสภาพตรวจสภาพหรือ มาดู รถก่อนสงกรานต์นะคะ เป็นเวลาที่เหมาะมากเนาะเพราะว่ารถมันกำลังเยอะนะคะ ถ้ามาหลังสงกรานต์ก็เริ่มไอ้นี่ละแต่ใครจะมาดูรถช่วงสงกรานต์มาได้นะคะทางเราก็ มาอยู่เวรกันนะคะรอทุกท่านนะคะ โอเคค่ะวันนี้เซลล์ส้มก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมนะเด้อจ้า บ๊ายบาย